กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะ ช่วงนี้สนับสนุนโดย ยี่สิบสอง เอช วาย นะฮะหัวเชื้อ สาม ตัวนะฮะ Hyaluronic Acid with C plus Collagen นะฮะอยู่ในสาม
ครับ
ตัว
อืม
อยู่ในขวดนี้นะฮะเป็นหัวเชื้อใครมีรอยดำเยอะๆหาย ใครมีรอยแดงหายนะฮะใครมีฝ้าจางนะฮะริ้วรอยจะตื้นขึ้นนะฮะยืดระยะเวลาระยะเวลาในการฉีดโบท็อกไปอีก หรือว่าใครที่มีเครื่องสำอางเซ็ตเก่าก็ไม่ต้องทิ้ง คุณใช้อันนี้ก่อนก่อนนอนนะห้าหยดนะคุณผู้ชมนะฮะและคุณก็ทาทับไปด้วยเซตเก่าของคุณเลยนะฮะ
ครับ
ตื่นเช้าขึ้นมาคุณล้างหน้าคุณจะรู้ถึงการรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของใบหน้าของคุณว่ามันไปในทิศทางที่ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ ยี่สิบสอง เอช วาย คุณผู้ชมนะฮะราคาถ้าขายอยู่ในห้างสรรพสินค้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเขาบอกไม่ขายเจ้าของบอกเศรษฐกิจพินาศสามปีมาแล้วไม่ขาย
ครับ เออ
ห้าร้อยเก้าสิบ ไม่ขายขายเท่าไหร่
อืม วันนี้นะฮะเหลือ หนึ่ง ขวด สามสิบมิลลิลิตร ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับหรือว่าคุณผู้ชมอยากได้โปรโมชั่นพิเศษเป็นเซตเลยนะฮะจ่าย ห้า ได้ถึง หก เดิมมันเกือบ สามพัน
ค่ะ
ก็ไม่ขายครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วกับ ยี่สิบสอง เอช วาย รีบแคปรีบโทรได้เลยครับเบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้า หรือที่ ไลน์ แอท ยี่สิบสอง เอช วาย นั่นเองนะจ๊ะ
อ่ะมากันต่อฮะ
เอาละครับมาช่วงนี้ครับเราไปเปิดวาร์ปนี่ดีกว่าสาวคนคู่ใจของเคลลี่ธนภัทรครับ
พี่เคลลี่
คุณพลอยไพลินสาวที่ตกเป็นข่าวรักใหม่กับคุณเคลลี่กำลังถูกจับตามองไม่น้อยแล้วครับคุณผู้ชมนะสำหรับสาวคนนี้ที่เมื่อวานสองวันก่อนเราก็พูดไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ว่า หนุ่มเคลลี่เปิดตัวแบบนี้แล้วก็น่าจะเป็นสาวรักใหม่พอมาดูปุ๊บอ๋อคนนี้ชื่อว่าคุณพลอยไพลิน
ค่ะ
บอกเลยครับว่าสาวคนนี้
อุ้ยอุ้ยแต่
เออ
<laughs> แล้วไงต่อคะ
จะเปิดเพลงซะแล้ว
นี่ไงสาวคนนี้ใช่ไหม
เออสาวคนนี้เลยนะฮะชื่อว่าคุณพลอยหรือว่าพลอยไพลินนะฮะเป็นหลานสาวของคุณแซมยุรนันท์
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ดีกรีบอกเลยครับไม่ธรรมดามาเปิดวาร์ปกันดีกว่าคุณผู้ชมนะฮะเพราะเธอเนี่ยจบการศึกษาที่ high school ที่นิวซีแลนด์จบปริญญาตรีด้านการตลาดและบริหารจัดการนะที่นิวซีแลนด์เช่นเดียวกันและทำงานเป็นนักการตลาดบริษัทแห่งบริษัทหนึ่งในเครือของ
นิวซีแลนด์
พี ที ที Global Chemical นะฮะ
ค่ะ
คุณพลอยไพลินเองเนี่ยนะครับเคยโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงในฐานะพิธีกร
ค่ะ
และดีเจขึ้นคู เก้าสิบเอ็ดจุดห้า
อ๋อ
ที่พูดเก่งฉะฉานเรียกได้ว่าเป็นสาวที่ทั้งสวยแล้วก็เก่งครบเครื่องสุดๆไปเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
อีกทั้งเธอยังเคยเป็นอดีตคนรักของคุณอาร์มพิพัฒน์ด้วย
อืม
ที่ปัจจุบันก็เป็นสามีของนักแสดงสาวอย่างคุณน้ำฝนพัชรินนั่นเอง
อ๋อ
หลายคนก็ถามว่าสรุปแล้วคุณสาวคนใหม่เนี่ยคุณพลอยไพลินนะคือใคร
ค่ะ
แล้วบางคนบอกทำไมคุณหน้าเอ้ยทำไมบอกทำไมแบบว่าทำไมถึงแบบมาถ่ายรูปคู่กับพี่เคลลี่แล้วมันดูเหมือนว่าไม่เขินสื่อทำไมดูถึงว่าเอ้ยรู้จักกับคนน้องคนนี้ในวงการบันเทิง
เออ เออ ไอ้ลูกชายพี่แซมทำไมอ้วนขึ้นล่ะ
สไตล์แบบฝรั่งคุณมา
ไม่ไม่ไม่ใหญ่กับเคลลี่นะเคลลี่ก็ฝรั่งนะ ลูกชายพี่แซมห้ามอ้วนนะคะหรืออ้วนกว่าพี่แซมแล้วดูสิ
อ่า กำลังบักอยู่กำลังบักอยู่ใจเย็นแม่
บัคคืออะไรวะ
บักคือกำลังทำให้แบบตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็จะลีนเล่นกล้ามไงเออขอเป็นหุ่นหมีเดี๋ยวนี้หุ่นหมีกำลังมา
อ๋อเหรอคะอืม เหรอแล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าบัคไหม
ฮะ อันนี้ก็เรียกว่าบักเหมือนกันอันนี้ไม่ได้บักนะอันนี้บัฟบัฟกัน
อะบัคไลท์ ค่ะ ค่ะ
สองคนนะ
พูดดีๆนะมึง <laughs> เดี๋ยวนี้น่ากลัว
ก็แม่ชอบมาเอาเลยไม่รู้มาให้ดูในโทรศัพท์อะมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ค่ะ ค่ะนะคะอ่ะต่อค่ะ
อ่ะก็ต้องบอกเลยว่าไปเปิดวาร์ปคุณพลอยไพลินแบบนี้แล้วเนี่ยหลายคนก็บอกว่าโอเคเหมาะสมกันดีนะฮะกับรักใหม่แล้วก็บางคนบอกเป็นนอกวงการจ๋าเลยป่ะก็อย่างนี้ถือว่านอกวงการไหมแม่
ค่ะ ไม่นอกค่ะไม่นอกค่ะ
ไม่นอกเนาะ อย่างนี้ไม่ถือว่านอกวงการนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ก็ไม่ได้อยู่ในวงการแล้ว
อืมแต่ไม่ได้อยู่แต่ก็เคยอยู่ไง
ค่ะ เคยเคยมานานชาติที่แล้วอืม
อ่ะอ่ะคุณผู้ชม ไม่ได้ชาติมันก็ไม่ได้นานมากหรอ
นานแล้วน้องพลอยนี่หายไปนานแล้วเออบ้าน
หรอแต่ไม่แสดงว่าแม่รู้จักใช่ไหม
เคยได้เคยฟังน้องเขาจัดรายการน้องเขาจัดน่ารักอื่
เออ อาที่ภูนะฮะ
มใช่ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับกำลังเป็นกระแสที่พูดถึงในโซเชียลเป็นอย่างมากเลยนะฮะหลายคนถามว่าทำไมไม่พูดถึงเรื่องนี้บ้างเลย
ใครคะ
วันนี้เราจะพูดถึงกันแล้วล่ะฮะกรณีที่มีสาวคนหนึ่งติดโควิดแล้วกินยาฟาวิไง
อ่าฮะ
แล้วก็ตาเป็นสีม่วงไงเพราะคุณแม่บอกว่าอยากอยากเป็นตาสีม่วงมาก
อ่าฮะ เป็น X-Men
เออแม่ก็ต้องไปติดโควิดก่อน แล้วแม่ก็ต้องลงปอดก่อน
คงจะยากอ่ะอีอีนี่
ทำไมอ่ะ ทำไม
เพราะกูไม่เคยไปไหนเลย
ไม่ไปไหนแม่ก็ติดได้
ไม่ไปไหนเลยกู
โดนแน่นะฮะ
กูกลับบ้านแล้วกูก็นอน
เออกลายเป็นไวรัลสุดเลยนะฮะในโลกออนไลน์ครับเมื่อสาวรายหนึ่งได้มีการโพสต์คลิปนี้เลยนะฮะก็เป็นคลิปที่เธอเนี่ยก็ไปรักษาตัวบอกซีซั่นนี้เราไม่รอดยาต้านโควิดทำฉันดูแย่ตาสีม่วงไปเลยสิคะโควิดรับปีใหม่นะฮะยาต้านวันที่สองก็ตาสีม่วงไปเลยสิตอนแรกเขาบอกไม่มีใครเชื่อเธอเนาะเปิดให้เธอเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะคราวนี้เนี่ยสำหรับสาเหตุที่ดวงตาเนี่ยเกิดการเปลี่ยนสีนั้นเนี่ยทางด้านของแพทย์เองเป็นหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและก็วัณโรคเนี่ยนะครับของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
เออ ค่ะ
มหาลัยมหิดลนะครับ
มหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็ได้มีการโพสต์เอาไว้ว่าตัวยาฟาวิตัวนี้เนี่ยนะครับคุณสมบัติเรืองแสง
ค่ะ ค่ะ
โดยจะไปสะสมที่บริเวณกระจกตา
ค่ะ
เล็บและผิวหนัง แต่จะไม่ทำให้อวัยวะส่วนนั้นผิดปกติ
ค่ะ
หลายคนไม่ต้องกลัวและหายได้เองเมื่อหยุดยามันไม่ได้เป็นเรื่องน่ากังวลนะครับ
ค่ะ
เป็นคุณสมบัตินะฮะที่สันนิษฐานว่าตัวยาเองมีคุณสมบัติเรืองแสงโดยจะไปสะสมที่บริเวณกระจกตาเล็บและบริเวณผิวหนังตามร่างกายของผู้ป่วยและจะไม่ทำให้อวัยวะนั้นทำงานผิดปกตินะครับและหายได้เองเมื่อหยุดยา
ค่ะ ฮะ
ไม่มีผลข้างเคียงเหมือนเรากินยาเออเหมือนเรากินแครอทองเคยพูดไปแล้วเนาะเหมือนกินแครอทจำนวนมากเนี่ยตาก็อาจจะออกเหลืองๆหน่อยฉะนั้น
ค่ะ เนี่ยแต่เหมือนตาโอมมันมันจะออกสีขุ่นๆอืมใช่เพราะโอมกินอะไรที่มันขุ่นๆเข้าไป
อ่าแล้วตอนนี้เหรอ ตอนนี้เหรอทำไมอ่ะเป็นเพราะอะไรอ่ะ เช่นกาแฟ
ขุ่นๆอีโอม
โอเลี้ยง
ไม่ใช่
ชาเย็น
ไม่ใช่
ชาเนสที
มันคล้ายๆเต้าส่วนน่ะ
เต้าส่วนเหรอเต้าส่วนก็ต้องเป็นขนมเปียกปูน
เอออะไรพวกเนี้ยมันคล้ายๆน้ำเต้าส่วนน่ะ
น้ำเต้าส่วน
เมื่อเมื่อขาวๆใสๆอ่ะ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะปลากิมไข่เต่า
เอออะไรประมาณนั้นแหละชอบกินขนมหวาน
น้ำกะทิข้น
เออนั่นแหละ
นะ
นั่นแหละเออที่มึงคิดนั่นแหละเออ
<laughs> อะไร
มึงกินเข้าไปน่ะเออ
ยังไม่ แย่
ตามึงถึงขุ่นไง
ไม่ใช่ เอ้ยแต่เท่ดีนะตาสีนั้นอะ
เออ
แต่ไม่เอานะยังไม่อยากจะกินยานั้นเพราะยังไม่อยากเป็นโควิดนะฮะ
เออเป็นไปเถอะทำประกันหรือยัง
ทำแล้วจะหมดแล้วเนี่ย
ก็ติดไปเลย
ทำไมอะ
ตรงไปตรงไหนเขามีโควิดตรงไหนเขามีดงโควิดมึงเดินเข้าไปเลยแล้วมึงก็ไปเอาเลย
เออ เออ
ซื้อไปกี่ใบ
สองฉบับ
ก็ได้ประมาณสองแสน
อืม ใช่
จนมึงตายยังไม่ยังไม่โอนเงินให้มึงเลยอ่ะ
ฉะนั้นไม่เอาดีกว่าไม่อยากได้เงินประกันนะครับ
ก็เหมือนที่ฉันเล่าอ่ะอีแกนอ่ะ
อืมอืม
ห้าใบ
อืม
ครึ่งล้านเลย
เออ
มึงคิดว่ามึงจะได้ใช้ไหมครึ่งล้าน กูกลัวจะได้ไปสวดศพก่อนอ่ะ
อุ้ย
เพราะอ้วนด้วยไงน้ำหนักเป็นร้อยอ่ะ
ตายแล้วเผาเลยเด้
เออเหมือนอีเบิร์ดลูกสาวน่ะอืม
เออนะไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสได้มา
ใช้เงินนะ
ใช้เงินประกันเด้อ
เออ
นะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับอ่ะก็ฉะนั้นไม่เป็นผลเสียต่อร่างกายแล้วก็ไม่ได้เป็นอันตรายนะคุณหมอออกมายืนยันอย่างนี้แล้วว่าอ่ามันเป็นอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้จริงๆแต่ว่าเราไม่ใช่ว่าทุกคนที่กินแล้วจะตาม่วงตาฟ้าหมดนะฮะมันเป็นภาวะร่างกายของแต่ละคนนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยสำหรับ ยี่สิบสอง เอช วาย นะคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่น โอ้พี่บอกเลยว่าโปรโมชั่นอย่างเงี้ยหาไม่มีอีกแล้วนะ
ข้างกล่องในห้าร้อยเก้าสิบ
เขาขายกันยังไม่ถึงสี่ร้อยเลยอะแล้วสามสิบมิลลิลิตร
เออวันนี้ข้าง
ด้วยอะใช้ได้ประมาณสองสาม
จริงนะฮะลดเหลือ
เดือนอะหน้าเล็กๆนี่ก็ประมาณสามเดือนกว่าๆ
ถูกมาก ใช่
แล้วมันเห็นผลตั้งแต่คืนแรกก็รู้เรื่องแล้ว ยี่สิบสอง เอช วาย เพราะมันเป็นหัวหัวเชื้อเซรั่ม
อ่า
อ่ะราคาเท่าไหร่คะ
วันนี้นะข้างกล่องห้าร้อยเก้าสิบไม่ขายคุณแม่อย่างที่บอกไปลดเหลือสามร้อยเก้าสิบบาทต่อหนึ่งขวดขนาดสามสิบมิลลิลิตรนะครับหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะได้เป็นโปรโมชั่นนะฮะพิเศษเป็นเซตเลยจ่ายห้าได้ถึงหกราคาเพียงแค่
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะใครสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้าโทรเลยครับแล้วก็ที่ ไลน์ แอดฮะมุมขวาหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code พิมพ์ at sign ตามด้วย สองสอง เอช วาย นั่นเองคร
พักกันสักัครู่หนึ่งก่อนครับ
บ